สำหรับคำถามนี้นะคะถามว่าชวนเขาออกมาขายออนไลน์แล้วไม่ต้องทำงานประจำเลยดีไหมดีแต่ก่อนที่จะชวนเนี่ยคุณต้องช่วยให้เขาเนี่ยมีรายได้จากการขายเนี่ยมากกว่าเงินเดือนประจำให้ได้ก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยให้มีมากกว่าเงินเดือนประจำสักหกเดือนติดต่อกันนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงแต่ถ้าคุณชวนเขามาเลยเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณต้องไปรับผิดชอบชีวิตเขาเลยนะแล้วการที่เขาลาออกจากงานประจำเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ fixed cost อะไรบ้างบางคนต้องผ่อนบ้านผ่อนรถค่าเทอมลูกแล้วถ้าเราชวนเขาออกมาออกมาแล้วถ้าขายไม่ดีหรือขายไม่ได้เนี่ยเท่ากับเราเนี่ยต้องไปรับผิดชอบชีวิตของคนคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าหากอยากจะให้เขาลาออกจริงๆง่ายมากเลยช่วยสอนให้เขาขายปลีกให้เก่งสอนให้เขาสร้างทีมให้โตสอนให้เขาสร้างตัวตนนะคะสามสอนเนี่ยคุณสอนให้เขาทำแล้วพี่หญิงเชื่อว่าถ้าเขาออกมาเนี่ยยังไงเขาก็จะสามารถมีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำได้แน่นอนนะคะเพราะพี่หญิงมีลูกศิษย์หลายคนมากๆเลยที่ลุยทำงานออนไลน์หลังจากที่เลิกงานประจำลุยเต็มที่เลยสามเดือนหกเดือนหลังจากนั้นนะคะมีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำแล้วลาออกปัจจุบันก็สามารถมีรายได้หลักแสนห้าแสนหรือเป็นล้านก็มีนะคะใครที่อยากชวนตัวแทนออกจากงานประจำลองเอาไปทำดูนะคะคุณก็ไม่ต้องกังวลตัวเขาเองก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่ารายได้มันเริ่มเสถียรแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ